ถ่ายเทศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ดิฉันนางสาวมนัสนันท์ ทองศรีมัณฑนา รองศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี ในนามคณะกรรมการดำเนินโครงการ พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี ผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บังคับบัญชายุวกาชาด และสมาชิกยุวกาชาดทุกคน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปฏิญาณตน และสวนสนามยุวกาชาด เนื่องในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี 2568 103 ปี ร่วมใจสร้างสรรค์ยุวกาชาดไทยในวันนี้ กิจการยุวกาชาดไทยได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2465 โดยจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต มีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกอบรมเด็กเยาวชนให้มีอุดมคติในสันติสุข มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความรู้ความชำนาญในเรื่องการรักษาอนามัยของตนเองและของผู้อื่น โดยกิจการยุวกาชาดไทย ได้ดำเนินกิจการมาเป็นเวลา 103 ปีในปีนี้ และเพื่อเป็นการระลึกถึงบุคคลสำคัญที่ร่วมก่อตั้งกิจการยุวกาชาด ขึ้นในประเทศไทย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี 2568 โดยมีพิธีปฏิญาณตน และสวนสนามยุวกาชาด ผู้เข้าร่วมพิธีในวันนี้ประกอบด้วย ผู้บริหาร ผู้บังคับบัญชายุวกาชาด และสมาชิกยุวกาชาดจากสถานศึกษา 6 แห่ง พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 550 คน
เรียนท่านรองศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี ผู้บริหารสถานศึกษา แขกผู้มีเกียรติ ผู้บังคับบัญชายุวกาชาด และสวัสดีสมาชิกยุวกาชาดทุกคน กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาด เนื่องในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี 2568 103 ปีร่วมใจสร้างสรรค์ยุวกาชาดไทยในวันนี้ จากการฟังคำกล่าวรายงานได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของกิจการยุวกาชาด ขอแสดงความชื่นชม ผู้บังคับบัญชายุวกาชาด สมาชิกยุวกาชาด ที่ได้เสียสละเวลาและเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนที่มาร่วมพิธี ยุวกาชาดทุกคนที่ได้รับโอกาสอันดีนี้จึงควรตั้งใจมุ่งมั่น ฝึกฝนปฏิบัติตนและเรียนรู้สิ่งดีงามและเติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งด้านความประพฤติ ความคิดจิตใจ และการรู้จักเสียสละเพื่อประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม ขอขอบคุณเทศบาลเมืองกาญจนบุรี และโรงเรียนเทศบาล 5 กระดาษไทยอนุเคราะห์ที่สนับสนุนสถานที่และบุคลากร พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในการจัดงานครั้งนี้ ขอขอบคุณผู้แทนจากหน่วยงานทางการศึกษา สถานศึกษาทุกแห่ง คณะกรรมการทุกท่าน ให้มีความ และสมาชิกยุวกาชาดทุกคนที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการยุวกาชาด ให้มีความก้าวหน้ามั่นคง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง ประสบแต่ความสุขความเจริญ และตั้งมั่นในการทำความดีดังคำปฏิญาณตนยุวกาชาด